นะครับมีสองสามโอเคครับหูตัวใหญ่เลยครับพี่ขอบคุณครับ
อ่ะผมตั้งให้ดู
เออ
พี่ว่าอะไร
หนึ่งจุด
มันสองแล้วสับสามอ่ะ
สี่ หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่อะไรอ่ะ หนึ่งสี่แปด
สี่แปดครับ
ว้าว เออใหญ่สุดเลยอ่ะ
ยางยาง
ยางอ่ะโอ้ย วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกกุ้ง T M นะครับนี่ครับ T M ช่างต่อครับผมตอนนี้ เก้าหกโอ้โห เก้าหกนะโอเค
ได้นะ
ไม่ได้ตัวเล็ก เฮ้ยเมื่อไหร่ได้ครับเนี่ยคุณ นานแล้วเนี่ย
รอแป๊บ
รอแป๊บเนี่ยโอ้ยไม่ถ่ายคลิปเลย เอ๊ะ เอากูกิน
อ้าวเอาผมถือให้ โอ้โห
หลุดเลยหลุดเลย
ไม่หลุดสิ
ไอ้ก้ามก้าม
หลุดในกระชัง
อ่าเดี๋ยวไปดูน้ำหนัก
ของเราไปแล้วอ่ะ
โอ้โหนะฮะ
ได้อยู่เลยหัวเบลอเลยดูดิ
เห็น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 
นี่
นี่
ตีตื้น
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำหนัก พิมพ์ พิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไม่ได้หายหรอกหลุด
ให้ถ่ายไว้เท่าไหร่
ว่าอะไรหนึ่งสาม สองสาม
โอ้ยโอ้ย
ร้อยยี่สิบห้าครับ โอเค
มาแล้วครับจานูนผมถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ
อย่ามือดิ
เสมอยัง เฮ้ยใช่เปล่า ของเราก็ปล่อยให้เงียบเว้ย
เนี่ยกุ้งมากุ้ง
ไหน
กุ้ง
โหสุดยอดครับ จานูนแม่งตามแล้วอ่ะตอนนี้ ไปแล้ว เลขไม่ขึ้น <laughs> เฮ้ยโห
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าห้า อดครับอดนะครับ ตัวใหญ่ครับผมที่นี่ T M ครับ
ใหญ่หัวใหญ่ หัวใหญ่
อ้าว ทำไมของเราเนี่ยเฮ้ยเอาแล้ว มาแล้วโอ้โห กินมากของโน้น ฝั่งนู้นเริ่มมาแล้วตอนนี้ครับ ฝั่งนู้นมาแล้วฝั่งนี้เริ่มเงียบครับ โอ้โหสุดยอด ฝั่งนู้นเริ่มกุ้งเข้าฝั่งนู้นเฮ้ย เป็นไงครับ ฝั่งนี้เริ่มแห้งครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับขึ้นโชว์หน่อยเอาแล้วติด โอ้โห จานนูนขึ้นนำแล้วตอนนี้ โหดมากครับ
อ่าเดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะ
โชว์หน่อยครับโอ้โห
ห้า โมงนะฮะจะเป็นกุ้งแก้เหงานะฮะ เพิ่มอีก
ฮะ
กิโลนะฮะกุ้งแก้เหงานะฮะก็จะอยู่ที่น้ำหนัก
บึ้มครับที่นี่
ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้านะฮะมีบ้างครับแปด
ย้อนแสงหน่อยนะ ดูน้ำหนักกุ้งอาจารย์นูนครับ
ช่าง ช่างครับ ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกโอ้
ร้อยสิบหกนะฮะ
ไซส์ร้อยนะที่นี่กุ้งไซส์ร้อย
ร้อย
เป็นไงบ้างครับ
นะฮะ
นำยังเนี่ยนำแล้วนี่หว่า
แล้วเว้ยนำแล้ว นำแล้ว
อ่ะเดี๋ยวกุ้งแก้เหงานี่ปีก็มาตกกันเริ่มแน่น
น
ตอน
ได้แล้วครับฝั่งนู้น
ก็ลงตามครับ ตอนนี้นิ่งอยู่ที่ศูนย์แปดศูนย์ก็ลบถึงเก้าสิบบาทครับขึ้นโชว์ลงบ้างครับ โอ้โห
มา
กุ้ง
ตัวเล็ก
แก้เหงาหรือเปล่าครับเอ้าขึ้น เมื่อวานปล่อย
ำอะไรอ่ะ
เหงาเงียบกิ๊บ ฝนตก
เฮ้ยแก้เหงาวันนี้แก้เหงา
อ่ะกุ้งแก้เหงาครับกุ้งแก้เหงานะฮะพี่เขาวัดใหญ่มาจนตัวนะฮะกุ้งแก้เหงาไว้บ้างครับ
แก้
อ่ะน้ำหนักตัวแรกถ่ายที่
แก้เหงาก็บอกให้ปล่อย
ว่าเลยแกไม่ได้
กุ้งแก้เหงาฮะ
สู้เว้ย
ทาย น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ขายอะไรขายอะไร
หกอ่ะเจ็ด ถึงเหรอเจ็ด
สิบแปดช่างครับ
แล้วแต่หกแปดอ่ะหกแปด
ออกที่เจ็ดสิบสองครับ สำหรับกุ้งแก้เหงาฮะ
เอ้ยเริ่มคิดหนักเริ่มคิดหนัก
ที่พัน หกสิบแปดนะฮะ ออกที่เจ็ดสิบสามครับ ประมาณน้ำหนักกุ้งแก้เหงาผมเกินไปนะ
เดี๋ยวเท่าไหร่เมียว
เจ็ดสิบช่างครับ ออกที่หกสิบเจ็ดครับโอ้ยไม่เบิ้ลนะ
นั่นไงแกบอกแล้ว
อันนี้คือกุ้งแก้เหงานะพี่พี่อย่าซีเรียสนะฮะเรื่องน้ำหนักนะฮะ
อ้าวบอกแล้ว
อันนี้คือเป็นรอบพิเศษที่แบบ
เออไม่น่าเพิ่มเลย
คืนและแถมให้นะรอตัวใหญ่
เออ
แหมเอาตัวเองก่อนนะ
กุ้งใหญ่ครับลุ้นตกฟรีสามชั่วโมงครับ
ถามกว่าป่ะเนี่ย
อ่ะร้อยสิบแปดช่างครับผมว่าเกินนะช่างเลยครับ
ตัวใหญ่น่าจะเกินมา
ร้อยสามสิบหกครับโอ้ย
โอ้โห ตัวมันใหญ่อ่ะ ตอนนี้ช่วงกุ้งแก้เหงานะครับลุ้นตกฟรีสามชั่วโมง
ร้อยสามสิบหก อ่ะคุณท้ายกุ้งแก้เหงาครับเจ็ดสิบสามครับ ออกที่หกสิบสี่ครับอ่ะโอเคครับขอบคุณนะสำหรับ
เจ็ด
รอบกุ้งแก้เหงานะฮะคือครั้งนี้เราคืนความสุขเล็กๆน้อยๆให้นะบอกผมไม่บ่อย
มีความสุขแล้วตอนนี้
เหงาเหงา
ครับ แต่ผมมั่นใจนะว่า
คนนี้เริ่มเหงาแล้วครับ
ว่ากุ้ง
ช่วงกุ้งช่วงกุ้งหัวร้อน
เรื่องการกุ้งนะฮะไม่เหมือนเหงาครับเหงาหรือเปล่าไม่รู้สิ เอาละเริ่มยืนเริ่มอะไรครับสนุกครับนี่ครับกุ้งแก้เหงาระหว่างรอกุ้งใหญ่มากินนะเสว่าไงครับเสทหารครับนายทหารเราครับ
เสเส โอ้ย
หนึ่งตัวครับ นายทหารของเรานะ โอ้กุ้งแก้เหงาครับ กุ้งแก้เหงาฮะ
มาแล้ว ดูจนูนครับผมสร้างกระแสครับ ตอดเบาฮะ สร้างกระแสครับเนี่ย
เก่งไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ววิ่งกันอ่ะเฮ้ยกินเว้ย จมแล้วตอนนี้ หัว โอ้โห ตัวเล็กค่ะ ตอนนี้บอกไม่อยากได้ตัวเล็กแล้ว อือหือ นี่กุ้งแก้หนาวครับตอนนี้ก็ ย้อนแดดหน่อยนะ
กุ้งหัวร้อนกิน
ครึ่งหัวร้อนแล้ว แล้วผมได้เวลาปล่อยกุ้งฮะ ครึ่งชั่วโมง เสได้เท่าไหร่วะเนี่ย ย้อนเลยโอ้โหเทลงทุ่นเลย โอ้โห เออ เทอยู่ตรงทุ่นเลยนะ เอาแล้วไปแล้ว เทไปชนแล้วหนี จานูนก็กินไว้
โอ้โห
เหงาเปล่าเหงาเหงาหรือตัวใหญ่ โอ้ยใหญ่โอ้ย ทีเด็ดครับ ตัวเบลเลอร์เลยครับ โอ้โห จนุนแม่งนำเว้ย
แต่ว่าจะนำมันชนะด้วย
โอ้ เราแรงตอนแรกครับตอนนี้ ยังไงดีวะไปแล้วขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็หกโมงครึ่งครับ เริ่มลากทุนกันแล้วตอนนี้ เอาครับตอนนี้ครับ ใกล้ได้หมดเวลาใกล้จะหมดเวลาครับไงก็อย่าลืมติดตามครับ Monster Fishing Thailand ครับวันนี้อยู่ที่บ่อ T M นะครับ จานูนไหมครับจานูน ไปส่ง
นี่ฮะกุ้งประจำชั่วโมงนะฮะที่ต่างๆจะเป็น
ไหนอ่ะ
อัพหมดเลยนะฮะ พอพี่เข้าต่อ
มาดูจานูนสร้างกระแสเรา
ยิ่ง อัพหมดเลยแน่นอนนะ
มอสบอกมัน มาแล้วครับหลังจากที่รอมานาน กุ้งไซส์ใหญ่ครับตอนนี้โอ้โห เทียบแขนเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดครับ นี่นี่คนได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรอ่ะ น้องมอสนะครับตัวนี้ได้ป่ะตัวใหญ่ป่ะ
ที่นะฮะ
ทำไมไม่ดิ้นอีกอ่ะ
ที่กระชังเบอร์ห้าสิบหกหนึ่งร้อยครับ มีใครเพิ่มที่ไหมฮะถ้าไม่มีตามหาคู่ครับ
กุ้งแก้เหงาป่ะ ไอ้นี่มันกุ้งแก้เหงาป่ะ
ตามหา
<laughs> เหงาอะเหงาเลยนะ
คู่ครับ
ผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับนะไงฝากติดตาม Monster Fishing Thailand ครับ
คู่นะฮะคู่อ่าสามร้อยครับ
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะบอร์ด
คู่อ่า
T M นะฮะ
ที่กระชังเบอร์ หกหนึ่งร้อยครับ ต้นสองร้อยที่กระชังเบอร์หกหนึ่งร้อยที่กระชังเบอร์หกสองร้อยที่เป็น
ครบอ่ะ ปีหนึ่งชั่วโมงอ๋อนี่คืออะไรอ่ะมีสแตมป์
อันนี้กี่ชั่วโมงได้หนึ่ง
สองชั่วโมงได้หนึ่งอันของเรากี่ชั่วโมงแล้ววะ
ร้อยเก้าครับ
บางเนี่ยเปิด <laughs> อันนี้สองสอง
ดูครับ
อันนี้หมดเขตเมื่อไหร่อ่ะ
สี่ครับ ดูครับ
นี่ครับยอดเลยอ่ะ นี่ครับบ่อกุ้งบ่อ T M นะฮะ จนุนได้เท่าไหร่ กุ้งนี่ตัวใหญ่ฮะ แต่ก็กินยากนิดนึง ใช้ฝีมือนิดนึงครับ อันนี้ของผม นี่อ่าฮะ กุ้งใหญ่ได้สี่ตัว
เอาดูกล้ามกระเด็นเลย
กล้ามหลุดครับ อันนี้ก็จะมีเขาจะมีถ้าสองชั่วโมงจะได้สแตมป์หนึ่งนะ
โอ้โห
ฮะได้เหรอ
น้ำตาจะไหล
มันได้เหรอเนี่ย เฮ้ยหูมาแล้วอะ พอเรากลับปุ๊บมดได้เลยครับตอนนี้ ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วฮะ บ่อตกกุ้ง T M โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดคลิปลงให้